นาเกลือมีการปรับกลยุทธ์ยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับกลยุทธ์ตอนนี้นะฮะเราเราต้องเน้นขายอาหารที่ราคาถูกนะฮะให้เข้าถึง เข้าถึงในภาวะแบบนี้นะฮะทุกคนจำกัดในการใช้เงินนะครับทางครัวนาเกลือเรานำเสนอเมนูข้าวแกงนะสไตล์ไทยๆนะครับ สามสิบบาทก็อิ่มอร่อยได้นะครับเริ่มต้นที่สามสิบบาทเท่านั้นนะครับ นอกจากข้าวแกงแล้วยังเรายังมีเมนู main course อีกนะฮะ สำหรับเป็นเมนูสำหรับครอบครัวนะฮะ แต่จริงๆแล้วนี่เราเน้นเราเน้นบรรยากาศนะฮะดูบรรยากาศนะฮะปราสาทสัจธรรมนะครับ อยากอยากให้เข้ามาครัวนาเกลือนะครับอยากให้เข้ามานั่งชมบรรยากาศนะฮะทานข้าวแกงไปด้วยชมบรรยากาศไปด้วยนะครับบรรยากาศร้านอาหารเรือนไทยนะฮะ ครับ
ครับผมเฉพาะเมนูของเรานี้จะเป็น อะไรบ้างครับเปิดบริการกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ครับในส่วนของข้าวแกงนะครับสิบโมง สิบโมงเช้าถึงบ่ายหนึ่งนะฮะ มีให้บริการทุกวันนะครับก็เป็นเมนูเป็นเมนูพื้นบ้านที่หาได้ในละแวกละแวกนี้นะฮะเราจะเน้นวัตถุดิบพื้นบ้านที่หาได้ง่ายๆในละแวกนี้ก่อนนะครับ ในส่วนของ การให้บริการปกติเนี่ยเราเปิดแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะฮะให้บริการทุกวันนะครับผม แต่ในส่วนของข้าวแกงเนี่ยสิบโมงเช้าจนถึงบ่ายหนึ่งนะฮะ
เมนู signature ครับของทางร้าน
signature ของเราจริงๆคือปลากระพงทอดราดน้ำปลาครับผม ที่ไหนก็มีฮะแต่ที่นี่อร่อยกว่าไม่เหมือนใครแน่นอนนะฮะแล้วก็มีปลาหมึกผัดผงกะหรี่นะฮะกุ้งทอดราดซอสมะขามครับผมเป็นเมนูขึ้นชื่อนะฮะมาแล้วแนะนำให้สั่งนะครับ ที่ครัวนาเกลือของเรานะฮะ
ก็คือถ้าเกิดว่ามารับประทานที่นี่ก็สามารถจะ ก็ก็ถ่ายรูป ได้เลยใช่ไหม
ได้ครับ ได้เลยครับบริเวณ area นี้นะฮะจุดสี่เจ็ดเนี่ย viewpoint ตรงนี้ได้ทั้งนั้นนะครับแค่มาใช้บริการร้านอาหารครัวนาเกลือเนี่ยถ่ายรูปได้เลยนะฮะ ครับผม
เราเปิดบริการทุกวันนะครับ
ให้บริการทุกวันครับผมแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับในส่วนของข้าวแกงสิบโมงเช้าจนถึงบ่ายหนึ่งทุกวันครับผม
อ่าสำหรับข้าวแกงนี่เป็นเมนูที่แบบว่า แล้วแต่ก็คือเราจะหมุนเวียนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับเมนูก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆครับผม ก็จะเน้นวัตถุดิบท้องถิ่นนะครับวัตถุดิบที่หาได้ง่ายๆในในละแวกนาเกลือเราเนี่ยนะฮะ บางวันก็อาจจะเป็นอาหารพื้นถิ่นเป็นอาหารพื้นบ้านนะฮะที่หาทานได้ยากๆแต่เรามีเพจร้านอาหารครัวนาเกลือนะครับเราเราจะโปรโมทตรงนั้นด้วยนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่าปลากระพงอะที่บอกว่าเป็น signature ของทางร้านครับมีความแตกต่างจาก จากร้านอื่นยังไง
หนึ่งเลยครับเราใช้ปลาตัวใหญ่ให้เนื้อเยอะนะฮะร้านร้านอื่นทั่วไปเนี่ยจะเป็นแบบเขาเรียกผ่าผีเสื้อนะฮะผ่าผีเสื้อคือจะเป็นแบบนี้นะฮะแต่ของเราเป็น fish fillet ทำให้ทานง่ายนะครับทานง่ายในส่วนของซอสน้ำปลาของเราเนี่ยพิเศษจริงๆคือเป็นสูตรของอาหารจีนนะฮะตรงนี้เราต้องขออุบสูตรไว้ก่อนอยากให้ลองมาชิมดูก่อนนะฮะทานคู่กับยำมะม่วงนะฮะทานคู่ยำมะม่วงรับรองอร่อยเลยครับผม
เป็นสูตรทำพิเศษของทางร้าน
ครับผมใช่ครับ